เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับผมห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะ เจ้าเหมียวชวนฝันธาตุลมนะครับ หรือว่าพอ awake ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ชื่อว่าเนบิลังนะครับเออตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่า ค่อนข้างต้องตัดสินใจเหมือนกันนะว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูการรีวิวครั้งนี้แล้วกันเนาะก็ตัวนี้นะครับเป็นสี่ดาวนะครับผมธาตุลมนะอ่าสาย เอช พี นะครับนะเลเวลสี่สิบเนี่ย เอช พี หนึ่งหมื่นสองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ Attack ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับผม Defense หกร้อยสี่ แล้วก็ Speed หนึ่งร้อย นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill ของน้องกันดีกว่านะครับว่ามันเด็ดดวงขนาดไหนนะ อ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการโจมตีนะครับผม โดยจะสร้างความเสียหายตาม เอช พี สูงสุดของตนนะครับ ก็ตีแรงตามเลือดนั่นแหละเนาะ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้เป้าหมายหลับหนึ่ง turn เอ่อพอตีเสร็จแล้วเนี่ยนะครับฝั่งตรงข้ามจะหลับหรือไม่หลับก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะหลับนะครับผมก็คือง่ายๆเลยว่าตีแล้วหลับนั่นเองนะครับ ถ้าอัพเต็มนะครับผมก็จะได้เอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกถึง สามสิบ นะครับ ก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ skill หนึ่งนะ แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับผม skill ที่สองนะครับเป็น skill ติดตัวที่ผมมองว่าเออผมเอาไปลองเล่นแล้วมันก็ใช้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ เพราะว่า skill ติดตัวเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกับธาตุอื่นเนาะอันนี้ก็คือใช้ skill ได้ในขณะหลับใช่ไหมแต่ข้อแตกต่างของมันก็คือว่าเอ่อหากใช้ skill ในขณะหลับอยู่จะฟื้น เอช พี ให้กับพวกทุกตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้เนี่ยศัตรูที่ตื่นนะครับผมจากการหลับเนี่ยก็จะถูกลดเลือดลง ถูกลด เอช พี ลง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอัพเต็มเนี่ยนะครับก็จะฮิวแรงขึ้นนะบวกเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปคูณกับ base stat นะครับก็เรียกว่าไม่ใช่ไปคูณกับ base ไปคูณของเดิมนี่แหละก็ถามว่าแรง มากไหมก็นิดนึงนะฮะก็ก็ดีกว่าไม่อัพเออนะก็ฮิวแรงขึ้นมานะครับ skill ติดตัวนะครับผมก็คือพรรคพวกเนี่ย พรรคพวกที่หลับอยู่นะครับจะไม่ตายจากการโจมตีของศัตรูนะครับเออก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะแต่เอาจริงๆเนี่ย skill ติดตัวเนี่ยใช้ค่อนข้างยากนะครับเออ อ่ะแล้วก็ leader skill นะอันนี้มี leader skill ด้วยนะตัวธาตุน้ำที่ผมเพิ่งรีวิวไปไม่มีเนาะอันนี้ก็เพิ่ม เอช พี ให้กับพวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูถึงเรื่องของ rune บ้าง rune เนี่ยนะผมมองว่านะครับใช้ rune extra turn เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่า เออมันจะได้ turn รัวๆไงเพราะว่ามันมีการเรียกว่าที่ เอ่อหลับใช่ไหมพอตี skill เนี่ยมันมีโอกาสหลับแล้วก็จะได้ฮิวเพื่อนนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอา เอ็ก ไปใส่ตัวอื่นหมดไม่รู้จะใส่อะไรก็ swift แบบผมก็ได้นะผมใส่เป็น swift กับแม่นยำนะครับก็เน้นไปทาง speed เลือดแล้วก็แม่นเนาะแล้วก็ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็น เอช พี ไปเลยนะแล้วก็มีแม่นนะครับผมอันนี้ก็เน้นแม่นเน้นเลือดเน้น def เนาะเพราะสายสายที่มันเป็นตีแรงน้ำเลือดยังไงก็ต้องมีเลือดมี def นะครับ def อย่างน้อยๆเนี่ย คือสักสามร้อยเนาะหรือว่ามีเยอะประมาณเจ็ดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันได้นะยิ่งดีนะจะยิ่งถึกนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็น เอช พี นะครับ Artifact นะครับผม Artifact ก็ถ้าเกิดเราเอาไปทำเป็นสายแท้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เป็น Artifact ลด damage จากธาตุไฟได้นะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยเออ แม่นได้นะเพราะว่าเพิ่มแม่นจาก skill หนึ่งไปอีกเราจะได้ไม่ต้องทำเรียกว่าตัวของน้องเนี่ยแม่นเยอะๆเนาะอันนี้ของผมก็แม่นสี่สิบสี่ใช่ไหมเมื่อกี้บวกเข้าไปอีกสิบเจ็ดนะครับก็เป็นเท่าไหร่เอ่อหกสิบกว่าเนาะแต่ว่าเอาให้ดีเนี่ย ทำสักแปดสิบห้านะค่อนข้างชัวร์นะถ้าเกิดว่าจะเอาแบบผลจาก skill หลับนะครับผมก็ทำสักแปดสิบห้าก็ได้เนาะแล้วก็หรืออาจจะทำไม่ถึงแล้วไปเน้นจาก artifact บวกขึ้นมาก็ได้นะเผื่อว่ามันติด rate บ้างนะครับแล้วก็โอกาสของมันเนี่ยคืออย่างที่บอกนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อัพเนี่ยคุณมีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณตีประมาณสี่ครั้งอ่ะมันจะติดหลับประมาณสักครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้คือค่าของ ค่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมก็คือมันสามสิบเนาะเออแล้วก็ถ้าเกิดอัพมาเนี่ยเป็นหกสิบก็อาจจะแบบตีสักสองครั้งเนี่ยอาจจะหลับสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะก็ลองดูว่าชอบหรือเปล่านะครับหรือ ถ้าให้แนะนำเนี่ยผมมองว่าแต่ผมยังไม่ได้ธาตุไฟนะไอดีเนี่ยไอดีลองได้แล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่าธาตุไฟค่อนข้างน่าใช้กว่านะครับอ่ะของผม Rune Swift เนาะเลือด สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ speed เนี่ยพยายามถ้าเกิดเพื่อนเล่นสายที่เรียกว่าสายแท้งสายถึกอะไรพวกเนี้ยนะครับก็ทำ speed เนี่ยอย่าน้อยมากนะอย่าไปทำแบบว่า speed หกสิบอย่างเงี้ยโอ้แล้วมันเจอทีม speed เพื่อนๆมันไม่ได้เข้า turn นะครับฉะนั้นเนี่ยทำ speed สักหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรพวกเนี้ยได้เล่นแน่นอนนะครับแล้วก็ถึกด้วยเนาะแล้วมันมีฮิวด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันเนาะ ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับตัว support ตัวอื่นเนี่ยเอออย่างเช่นตัวสีดาวเหมือนกันเนี่ยเป็นตัวไหนมันจะดีกว่ากันใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเอาเข้าบ้านนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับธาตุลมเนาะเพราะว่ามันสามารถฮิวได้นะครับผม อ่าฮิวได้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นใครดี อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอาเป็น ผมก็ไม่แน่ใจนะผมจะฆ่าเขาได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นดีเคลมเนาะอ่ะเอาลีด ลีดเดฟบ็อกลีดเดฟก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือเรามีฮิวจาก จากแค่น้องตัวเดียวนะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ลองของจริงให้ดูเลยเออกิวเราน่าจะมีคนเก่งๆแบกหลายคนอยู่นะฮะ โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่ก็ใส่ไม่ยั้งเลยนะคือเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนะครับผมหลับใครเดียวผมไม่ทันลมผมหลับท่าน้ำก่อนแล้วกันนะอ่ะหลับไหมอ่ะนี่หลับนะครับผม อันนี้หลับไปนะแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ skill เดี๋ยวมันก็จะตื่นใช่ไหมอ่ะนี่ก็โปรวกไป มันก็จะตื่นมาแบบนี้เนาะก็อ่ะไปลดเกรดไปปึ๊บ อันนี้ข้อดีก็คือนะครับเราจะมี ดีคือลมคุมเกรดอยู่เนาะอ่ะอันนี้ผมลองหลับท่าน้ำอีกทีไหมหรือหลับท่าลมเนี่ยครับลองหลับท่าลมนะอันนี้ไม่ติดนะครับ <laughs> ท่าลมมันไม่ติดหลับแต่ว่าเราติดหลับเองนะ อันนี้คือจะมีข้อเสียเปรียบหน่อยนึงก็คือเราจะติดห้ามฮิวทำให้ skill passive มันฮิวค่อนข้างลำบากนะครับผม ก็ไม่เป็นไรโอ้เจ็บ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 ทุกคน เริ่มเจ็บนะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมันฮิวแต่ว่าใบสันมันติดนะมันติดเอ่อห้ามฮิวนะมันก็เลยฮิวไม่ขึ้นนะเมื่อกี้นะ โอ้ใบสันผมน่าจะตายแล้วแหละนะผมน่าจะเอาตัวอื่นมาช่วยฮิวดีกว่าเอออ่ะลองทัด อันนี้ก็คือฮิวเห็นไหม ฮิวมาหน่อยนึงนะฮะ ผมต้องเก็บไอ้ตัวธาตุน้ำก่อนนะเพื่อนๆผมต้องเก็บวูฟก่อนเลยนะวูฟมันมีฮิวตลอดเลยนะอ่ะหลับไหมอันนี้อันนี้เราหลับเองนะแล้วเราก็ติดห้ามฮิวด้วยนะครับ แต่ก็คือเราต้องใช้ passive ขณะหลับถูกไหมโอ้ดีเคผมจะแบกไหวไหมเนี่ย แย่แล้วเพื่อนๆเหมือนจะไม่ไหวนะครับ โอ้ย หลับไปก่อนนะหลับท่าลม เอาใครดีอะ เอาตัวนี้แล้วกันนะ โอ้ไม่เข้าด้วย <laughs> ลื่นไปเลยนะครับผมโอ้แล้วลื่นในซีกวอลด้วยนะถือว่าเป็นการที่ ลื่นครับลื่นอันนี้ลื่นจริงๆ เออเอามาลองให้ดูนะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองไป แต่ แต่กิววอลมันตีหมดแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองไปตีบ้านเพื่อนสักคนหนึ่งแล้วกันนะเอาเป็น เอาเป็นบ้านไหนเดียที่เขาไม่ค่อยมี ตัวฮิวอ่ะบ้านนี้ใช่ไหมบ้านนี้เดี๋ยวลองไปแทงดูนะเดี๋ยวลองดูว่าไหวหรือเปล่านะครับผม ถ้าเพื่อนๆดูจากการเล่นแล้วเมื่อกี้เอออาจจะมองว่าพี่ผมผมว่าเราไปเอาตัวอื่นที่มันดูดีกว่านี้ดีไหมอย่างเช่นที่แบบว่าที่มันสามารถฮิวได้อย่างเช่นพัดสี่ดาวเหมือนกันนะมีตัวเลือกเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นพัดลมหรือจะตัวฟิลอย่างโทเทมอย่างเงี้ยนะเออถ้าเกิดว่าจะเอามาฮิวถูกไหมผมมองว่ามันก็น่าค่อนข้างน่าเล่นกว่านะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองอีกสักทีครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาใครดี อ่า เดี๋ยวมนลมผมจะทนไหวไหมเนี่ย ฟินิกซ์มืดผมทำ rune ได้ปะฟินิกซ์มืด ฟินิกซ์มืด rune ไม่ครบเนาะ ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะคาคิก็ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง หรือว่าจะเป็นไอ้นี้ก็ได้นะเจ้า เจ้าอาร์คไฟก็ได้นะเพื่อนนะเจ้าอาร์คไฟก็ป่วนนะเล่นคู่กันได้นะครับเพราะว่ามันหลับอยู่ใช่ไหมเราก็ล้างเกจขึ้นมาก็ได้อะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งใครดี ตัวหนึ่ง ใจจริงก็อยากได้ธาตุน้ำแพนด้าน้ำไหม แพนด้าน้ำก็ได้เนาะ นะครับเดี๋ยวแพนด้าน้ำอีกตัวหนึ่ง ขอหาแพนด้าน้ำก่อนนะนี่ไงแพนด้าน้ำนะครับอ่ะดีเทพีไปเลยไปเดี๋ยวไปลองดูนะว่าจะ work หรือเปล่านะอันนี้เราก็มีฮิวเหมือนเดิมนะฮิวจากแค่น้องนะครับเออ นี่ไงขอแตกครับแล้วทุกคนโอ้โหโดนทิ่มกันไปแล้วโอ้โหเพื่อนๆยังไม่ทันได้เล่นเลยครับผมตายไปแล้วนะโอ้โหโดนเสือจวก โอ้ อ่ะเนี่ยอย่างเพื่อนๆเห็นเห็นใช่ไหมว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่วิวมันก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่ะทีนี้ ลองอีกรอบหนึ่งอ่ะสมมติว่าฝั่งตรงข้ามไม่เอ็กซ์แต่เมื่อกี้มันตรงนี้ไปหนักเหมือนกันนะ อ่ะฝั่งตรงข้ามยังไงครับเออตีท่าน้ำก่อนอ่ะโอเคอันนี้ฝั่งตรงข้ามตีท่าน้ำนะ แล้วผมก็หลับธาตุลมไอ้ธาตุไฟไอ้ผมไปหลับผิดธาตุทุกคน ผมต้องหลับธาตุอื่นดิที่มันเป็นธาตุน้ำอย่างนี้ดิไปหลับธาตุไฟได้ไง โดดเลยนะครับอ่านี่เราใส่ดูดเลือดนะแพนด้าเรานะ ผมลองหลับธาตุน้ำนะครับปากให้ ผมว่าน่าจะไม่ work แล้วมัน <laughs> เออ อ่ะเทียบกับฟานผมยังว่าฟานยังคิวดูดีกว่านะแล้วก็ skill หนึ่งอะครับถ้าเกิดเราไม่คิดจะ up เนี่ยคือมันใช้ติดยากมากๆนะแล้วด้วยเลือดประมาณเนี่ยครับสามหมื่นเนี่ยมันแทงไม่ไหวเพื่อนๆ เออ เพื่อนๆก็ ลองดูแล้วก็ตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าเอ้ยธาตุน้ำเนี่ยไอ้ธาตุลมเนี่ยปั้นดีหรือเปล่านะเพราะว่าหนึ่ง เราจะมาหวังผลแค่ skill หลับเนี่ยเราไปเล่นตัวอื่นดีกว่าที่มันเป็นผมในนี้มุมมองผมนะผมมองว่าลดเกรดอะไรพวกนี้ดูดีกว่าเนาะแล้วก็อย่าง skill heal ครับมันมีเงื่อนไขเยอะเกินไปนะ มันน่าจะเป็นไปเล่นพวกพัดลมอ่ะเออพัดลมมันยัง balance เลือดได้ถูกไหม skill สองสี่ดาวเหมือนกันอ่ะ skill สองมันยัง buff ดาบเอ้ย skill skill สองมัน buff ดาบได้ถูกไหม skill สาม balance เลือดได้หรืออย่างพินลมเนี่ยนะครับมันมีการตายด้วยมันมีล้าง buff แล้วก็ใส่ปีก ซึ่งผมมองว่ามันดูดีกว่าไอ้ตัว เนบีลังเยอะเลยนะ นะฮะลองดู skill ของมันเนี่ยหากใช้ขณะหลับก็จะฟื้น เอช พี นะครับก็คือมันมีเงื่อนไขแบบเนี่ยคุณต้องหลับนะคุณถึงจะใช้ได้นะครับผมแล้วซึ่ง คือผมมองว่าถ้าผม up skill เต็มอ่ะเออมันก็ค่อนข้างสิ้นเปลืองซึ่งเอาไปทำธาตุอื่นดีกว่านะอย่างเช่นธาตุน้ำอะไรเงี้ยหรือว่ามีธาตุไฟนะก็ คลิปนี้นะครับก็มารีวิวการใช้งานให้ดูเนาะเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ได้มาแล้วเนี่ยนะครับแบบกำลังชั่งใจอยู่จะปั้นหรือไม่ปั้นนะหวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ